เจริญพร ท่านสาธุชน ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ช่วงเวลาต่อนนี้ไป ก็จะได้บรรยายธรรมะ ให้ท่านทั้งหลาย ได้สดับรับฟัง
เพื่อจะยังประโยชน์สุข ให้เกิดขึ้นแก่ผู้ฟัง ธรรมะ เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความยินดี คือเมื่อได้ยินได้ฟังแล้ว ย่อมมีความยินดี มีความสุข ยิ่งได้ส่งจิตส่งใจ ไปตามกระแสธรรม ย่อมมีความสุข ได้ข้อคิด จากธรรมะ เรื่องนั้นๆ ที่ฟังไป ข้อไหน สิ่งใดจุดใด ที่เคยสงสัย หากได้ฟังอีก ก็จะคลายความสงสัยลงได้ ฉะนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงธรรม ประกาศธรรม เพื่อประโยชน์สุข แห่งมหาชน เพื่อประโยชน์สุขของมหาชน แม้ในคราวที่พระพุทธองค์ ทรงส่งสาวก ไปประกาศพระพุทธศาสนา ได้เริ่มต้นเริ่มแรก ของการประกาศพระพุทธศาสนานั้น พระพุทธองค์ยังทรงตรัส สอนให้พระภิกษุสงฆ์ ที่ไปเผยแผ่ หรือประกาศพระพุทธศาสนานั้น ให้พระภิกษุสงฆ์เหล่านั้นได้แสดงธรรม ให้ไพเราะ ทั้งเบื้องต้น ทั้งท่ามกลาง ทั้งที่สุด หมายความว่า ให้ได้ประโยชน์ ทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด หรือการแสดงธรรมการประกาศธรรมนั้น จะไม่เป็นการเบียดเบียนผู้อื่น คือ การที่ผู้อื่น จะสนใจฟัง หรือไม่สนใจฟังนั้น ก็ขึ้นอยู่กับศรัทธา คือความเชื่อของเขานั่นเอง ฉะนั้นถ้าการแสดงธรรม ให้เป็นไปอย่างไพเราะ เหมาะสมในเบื้องต้น เมื่อได้ยินได้ฟังตั้งแต่เริ่มต้น ผู้ฟังก็สนใจแล้ว ยิ่งในท่ามกลาง ขยายข้อความ อธิบาย ได้ เรื่องราวต่างๆ ผู้ฟังก็ชอบ พอใจ ในที่สุดของการประกาศธรรมแสดงธรรม ได้สรุปเรื่องราว ที่ชัดเจนยิ่งขึ้นมากขึ้น ยิ่งได้สาระประโยชน์มาก ได้ความจำมากได้ความเข้าใจมาก นี่แหละธรรมะ เรียกว่าดีทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด ฉะนั้นใคร ที่มีจิตเลื่อมใส ประพฤติปฏิบัติธรรม เริ่มต้นก่อนก็มีความศรัทธา ในท่ามกลางก็ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติ ในที่สุด ในช่วงปลาย ก็ได้ประโยชน์คือความสุข จริงๆแล้วความสุขที่เกิดจากการฟังธรรมนั้น เริ่มต้นเริ่มแรกก็มีความสุขแล้ว เพราะการได้ยินเสียงแห่งธรรมะ หรือได้ฟังธรรมะนั้นถือว่า ได้ยินได้ฟังเสียงที่เป็นมงคล การฟังธรรมะตามกาล ก็เป็นมงคล มงคลเกิดขึ้น แม้ตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มต้น เพิ่งจะเริ่มแสดง อาจจะยังไม่เข้าใจหัวข้อธรรมะ แต่เมื่อความเลื่อมใสศรัทธาเกิดขึ้น นั้นถือว่าเป็นมงคลแล้ว ฉะนั้นเราทั้งหลาย หรือทุกคนนั่นแหละ ชีวิตที่มีความเป็นอยู่หรือเกิดมานี่ ในขณะที่ดำเนินชีวิตอยู่เนี่ย ก็ปรารถนาจะให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตน เกิดความดีความงาม เกิดความถูกต้องขึ้นแก่ตนด้วยกันทั้งนั้น ฉะนั้นผู้หวัง ความสุขหวังความเจริญให้เกิดขึ้นแก่ตน ก็ต้องดำรงตนอยู่ในความไม่ประมาท จึงได้ยินเสียงธรรมะ พระประกาศธรรม นั่นแหละอย่าได้ประมาท ขอให้ตั้งอกตั้งใจฟัง เมื่อตั้งอกตั้งใจฟัง ประโยชน์อันเกิดขึ้นจากการฟังนั่นแหละ เป็นความสุข สุขจากการได้ข้อคิดต่างๆมีความคิดที่ถูก มีความคิดที่ตรง ไม่ผิดเพี้ยนแตกต่าง จากความจริง คือยึดหลักความจริง ยึดหลักของกรรม ว่าทำดีได้ดี ทำชั่วก็ย่อมได้ชั่ว อันนี้เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องของธรรมะที่พิสูจน์ได้ ว่าถ้าใครทำความดี ก็แน่นอนย่อมมีความสุข ใครที่ทำความชั่ว ก็ย่อมมีความทุกข์เกิดขึ้นเป็นธรรมดา ทุกคนได้เห็นได้ชัดเจนว่าการที่ เราทั้งหลาย มีความไม่เข้าใจกันบ้าง ขัดแย้งกันบ้าง แสดงความคิดเห็นที่เป็นไปในทางที่ คัดค้านผู้อื่นอย่างสุดโต่งบ้าง อันนี้ก็เพราะว่า เราไม่ได้ฝึกกันมา ทางด้านจิตใจ ฝึกเรื่องอื่น ฝึกให้มีความสามารถในด้านเรื่องของความรู้ความเข้าใจ ในทางโลก นั้น มีมาก แต่ในทางธรรมนี้ ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้ฝึก ไม่ได้ ปฏิบัติกัน จึงทำให้จิตใจนั้น แข็งกระด้าง แม้อย่างอื่น จะทำได้อย่าง ช่ำชองชำนาญก็ตามนั่นคือในทางโลก แต่รู้สึกว่าถ้าเป็นไปในทางธรรมแล้ว ยังแข็งยังกระด้างอยู่ หมายความว่าไม่ชำนิชำนาญ ในการประพฤติปฏิบัติ ทั้งนี้ก็เพราะ ไม่ได้วางรากฐาน ในการ สนจิตสนใจ ในสถานะที่เป็นชาวพุทธ ว่าถ้าเป็นชาวพุทธนี่จะต้องกระทำอะไรบ้าง อย่างน้อยครอบครัวที่เป็นครอบครัวของชาวพุทธ ก็ต้องมีศีลมีธรรม ตามหลัก ของฆราวาสธรรมกันบ้าง คือมีศีลและก็มีธรรม แล้วจะดำรงชีวิตให้เป็นไปในทางที่ดีได้ คือรู้หลักของความจริงว่า ถ้าคนทำความดี ก็ย่อมได้ความดีอย่างแน่นอน แต่ที่ บางคนบางพวก บางคณะอ้างว่า พวกของตนคณะของตนทำดีแล้ว แต่ไม่ได้ดี ความดีไปไหนอย่างไร ความเป็นธรรม ความยุติธรรม ยังมีอยู่หรือไม่ในโลกนี้ นี่เป็นคำพูดคำบ่น คำประชด ของบุคคลที่ เห็นว่าทำดีแล้วยังไม่ได้ดี ที่จริงนั้น ตัวนี้บ่งบอกไว้ชัดเจนว่าถ้าทำดี ต้องได้ดีแน่นอน แต่อย่าลืมว่า บุคคลนั้นเกิดมาแล้วท่านเรียกว่า เป็นการสร้างกรรมหรือชดใช้กรรมอะไรก็แล้วแต่ ก็จะต้องทำไปสองทาง บางคนทำดีมาก ก็ถือว่าดีอยู่แล้ว บางคนทำดีน้อย ดีน้อยแต่ทำความชั่วมาก ทำสิ่งไม่ดีมาก อย่างนี้ชีวิตก็ผิดพลาด ทีนี้จู่ๆว่า ในอดีต แน่นอนท่านไม่ได้ให้คิดถึง แต่ถ้านำมาเปรียบเทียบกับในปัจจุบันนั้นก็คิดได้ นึกถึงอดีตได้เหมือนกัน เช่นว่าอดีต บางคนเป็นอย่างไร นึกถึงอดีตตนเอง ว่าเคยประพฤติตนเป็นอย่างไร เคยเป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดีอย่างไร และในขณะนี้ เป็นคนอย่างไรประเภทไหน ถ้ารู้ว่า อดีตของตน เป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะ เอาเรื่องเอาราวกับชีวิตอะไรมากมาย เป็นคนค่อนข้างที่จะเกเรประพฤติเสียหายเสียมากกว่า แต่เมื่อนึกได้อย่างนี้ ก็คิดกลับตัวกลับใจ หรือว่ากลับตัวกลับใจแล้วเป็นคนดีอยู่แล้วทำความดีแล้ว แต่ทำไมขณะที่ทำความดีอยู่ในขณะนี้แหละ ยังมีเรื่องราวต่างๆมาทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายเดือดร้อนขึ้นก็มี อย่างนี้ จะไม่ใช่ว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีหรืออย่างไร ก็ไม่ใช่นั่นแหละ ส่วนดีก็ดีแน่นอน เรียกว่าทำดีดี ทำชั่วชั่วคืออาจจะเป็นเรื่องราวที่ทำเอาไว้แล้ว ในครั้งก่อนๆ เกิดว่ามาให้ผลในขณะที่กำลังทำความดีอยู่นั่นแหละ ความชั่วให้ผลขณะทำความดีก็ทำให้จิตใจเขวได้เหมือนกัน แต่จะอย่างไรก็ตามเมื่อผลของกรรมชั่วที่มาให้ผลหมดแล้ว ผลของกรรมดีที่สร้างเหตุดีไว้ในขณะที่ทำอยู่ในขณะนี้ก็ย่อมให้ผลในโอกาสต่อไป แต่ ที่ว่าบุคคลทั้งหลาย ไม่มั่นคงทาง ด้านของรากฐาน ความเป็นอยู่ ทางด้านจิตใจก็หมายความว่า มั่นคงในเรื่องของการ ทำธุระหน้าที่ในเรื่องทางโลกมากกว่า เพราะศึกษาวิชาความรู้ในแขนงนั้นๆ ก็สามารถทำ สิ่งนั้นๆได้สะดวกสบายในเรื่องของทางโลก แต่ทางธรรมนั้นยังไม่มั่นคง ดังที่กล่าวคือเป็นฆราวาสอยู่ครองเรือนก็ต้องมีศีลมีธรรม อย่างน้อยก็ต้องมีศีลห้าธรรมห้า มันจะผิดพลาดบกพร่องไปบ้างบางข้อบางบทบางตอน ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่เมื่อนึกได้คิดได้ ก็ต้องพยายาม ทำให้ศีลนั้นมั่นคง ให้ธรรมะที่ประพฤติปฏิบัตินั้นได้มั่นคง อยู่ในจิตใจในการประพฤติปฏิบัติของตน แต่ทุกวันนี้ที่เห็นกันอยู่ทั่วไป มักจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยที่คำนึงถึงศีลไม่ค่อยจะคำนึงถึงธรรม สักแต่พูด ว่าตนเองเป็นคนมีความเป็นธรรมเป็นคนยุติธรรมเป็นคนมีศีลบุญก็ทำสิ่งต่างๆสังคมก็ช่วย นั้นมันอีกเรื่องหนึ่ง แต่ในขณะที่แสดงอาการ หรือการพูดการกระทำทั้งทางกายทางวาจานั้น ยังเป็นคนกระด้างอยู่ และจะเป็นคนที่ มักจะทำในสิ่งต่างๆให้ไม่ถูกใจ ในคนฝ่ายอื่นที่เรียกกันว่าฝ่ายตรงข้าม ไม่ถูกใจไม่พอใจ อย่างนี้มีมาก ทั้งนี้ก็เพราะมนุษย์มีกิเลสนั่นแหละ กิเลสทำให้ ก่อเหตุต่างๆที่เป็นไปในทางร้ายๆ จึงเรียกว่ามีกิเลสมากมายเหตุร้ายก็เกิดขึ้น แต่ถ้ากิเลสน้อยเบาบาง เหตุร้าย ก็เบาบางด้วยเหมือนกัน แต่ที่มีความขัดแย้งกันมากมายในทุกสิ่งทุกเรื่อง ในสังคม ตั้งแต่สังคมครอบครัว จนถึงสังคม หมู่บ้านตำบล หรือว่า อำเภอจังหวัดประเทศชาติบ้านเมืองเพราะอะไร เพราะว่า ขาดคุณธรรม หรือขาดศีลนั่นเอง บางคนไม่มีศีลให้ขาด ไม่มีธรรมให้ขาด เพราะอะไร เพราะเขาไม่มีทั้งศีลเขาไม่มีทั้งธรรม แล้วอะไรจะขาด อย่างนี้เรียกว่า ไม่มีอะไรให้ขาดคือยังไม่มีเลย ธรรมดาที่ขาดไปนั้นคือมีแล้วแต่ขาดไป อย่างนี้เรียกว่าขาดได้เหมือนกันแต่เรียกว่า ยังขาดอยู่ยังไม่ได้ประพฤติ ยังไม่ครบ เป็นมนุษย์ไม่สมบูรณ์ ยังขาดความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เพราะมนุษย์นั้น ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจสูง คือสูงด้วยคุณธรรม หมายความว่ามนุษย์นั้นเป็นผู้ที่สูงด้วยคุณธรรมคือมีการฝึก เรียกว่าฝึกตน ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทคือฝึกเรื่อยๆ ก็ลองพิจารณาดูว่า เรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิชาความรู้หรือหน้าที่การงานต่างๆก่อนที่เราจะรู้ก่อนที่จะทำหน้าที่การงานต่างๆได้นั้น ก็ต้องฝึกกันมาทั้งนั้น ไม่ฝึกโดยตรง ก็ฝึกโดยอ้อม ก็เรียกว่าบางทีมีครูบาอาจารย์สอนให้ได้รับการฝึกกันอย่าง มากมายหรือว่าช่ำชองเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่บางทีบางคน ไม่ได้ มีครูบาอาจารย์สอนโดยตรงแต่เป็นครูพัก ลักจำคือ ลักจำเรียนแบบของผู้อื่นมาในเรื่องที่ดีๆนั่นก็ถือว่าใช้ได้ถือว่าดีเหมือนกัน แม้จะไม่ได้รับการสอนโดยตรงแต่ก็ พยายาม ตั้งอกตั้งใจเรียนแบบเอาอย่าง เส้นทางคนดี ที่จะเดินตามวิถีที่คนดีได้กระทำไว้ อย่างนี้สังคมก็ร่มเย็นได้ ถ้ามีจิตมีใจที่ ฝึกแล้วมีธรรมะแล้วอยู่ในจิตใจ สังคมก็ร่มเย็นได้ แต่ที่ไม่ร่มเย็นเพราะเกิดการขัดแย้งแบ่งฝ่าย ทั้งนี้ก็เพราะจิตใจนั่นแหละ ยังไม่มั่นคง ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงได้ประทานพระพุทธโอวาท ไว้ในหลายที่หลายแห่งแต่รวมความว่า ให้ละความชั่ว ให้ทำความดี ทำจิตใจให้สะอาดผ่องใส เท่านี้เอง คือเมื่อละชั่วแล้ว สิ่งต่างๆไม่ว่าจะการขัดแย้งแบ่งฝ่ายอะไรต่างๆละความชั่ว คือสิ่งชั่วไม่ทำให้ทำความดีทำสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล จิตใจก็ย่อมสะอาดผ่องใสได้ แต่ที่มีเรื่องมีราว มีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นมากมายก็เพราะจิต ที่คิดอคติต่อกัน มี มิจฉาทิฏฐิแก่กัน คือไม่ใช่สัมมาทิฏฐิ คือมีความเห็นไม่ตรงกัน ไม่เป็นสัมมาทิฏฐิ เรียกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง คิดว่าเขานั้นเห็นถูกเห็นตรงแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็เห็นว่าเขานั้นมองถูกมองตรง แต่บังเอิญว่าการมองการเห็นนั่น มองไปคนละมุม จึงเห็นว่า ขัดแย้งกันแล้วอะไรทำนองเนี้ย ฝ่ายตน มองว่าฝ่ายตรงข้าม มองไม่เห็นไม่ตรงเหมือนกับตน ขัดแย้งกันอีกฝ่ายมองว่า ฝ่ายตนก็มองถูกเห็นถูกอย่างเนี้ย จึงเกิดเรื่องต่างๆ ทำให้เกิดขัดใจกัน จากความเห็นที่ไม่ตรงกัน ถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูด พูดไม่ตรงพูดไม่ชอบ พูด ด้วยอาการลักษณะต่างๆแสดงอาการกาย ประกอบวาจาคือพูดและกายก็แสดง ในเรื่องต่างๆ พูดไม่ดีอาการของกายก็แสดงไปในท่าทางที่ไม่ดี ฉะนั้นเรื่องอย่างนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมีมา ให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งทะเลาะวิวาท แตกแยกแตกสามัคคีก็มีมากมาย ความร่มเย็น ก็ จะหาไม่ได้ ในหมู่คนที่เกิดการขัดแย้งกัน ความสามัคคีนั้น ถ้าใครหมู่ใดคณะใด มีความสามัคคีก็ย่อมป้องกันความแตกแยกไว้ได้ คือเมื่อสามัคคีแล้วก็ไม่แตกแยก มีแต่ปรองดองกัน พระพุทธเจ้าจึงทรงประทานพระพุทธโอวาทแก่ภิกษุทั้งหลาย ว่าผู้มีความสามัคคีปรองดองกันนั้นเป็นผู้ที่ จะทำให้เกิดความสุขเกิดความสงบในหมู่คณะ พระพุทธองค์ทรงแบ่งบุคคลไว้เป็นสองประเภท คือบุคคลผู้ ก่อการทะเลาะวิวาท กันประเภทหนึ่ง กับบุคคลผู้สามัคคีกันปรองดองกันประเภทหนึ่ง ลองพิจารณาว่าประเภทไหน ดีประเภทไหนไม่ดีก็มองออกมองรู้ดูเห็น สำหรับบุคคลผู้ที่ก่อการทะเลาะวิวาท ถกเถียงกันแตกแยกแบ่งฝ่ายกันแล้วก็ใช้คำพูดหยาบอะไรทำนองนี้ เป็นผู้ขาด ปัญญา ขาดปัญญาก็หมายความว่า ปัญญานั้น มีปัญญาในการศึกษาวิชาหาความรู้นั้นมีเพียบ แต่การที่จะใช้ปัญญาไตร่ตรอง อย่างรอบคอบ ไม่ค่อยมี และว่าการวิวาทวิวาทะกันนี้ จะทำให้พวกตนประสบความวิบัติหายนะ ก็ไม่ได้คิด ตรงนี้พระพุทธองค์ทรงเตือนไว้ว่าการที่ทะเลาะกันนั้นก็เหมือนสาดน้ำใส่กัน ย่อมเปียกทั้งสองฝ่าย และส่วนบุคคลผู้ที่มีความสามัคคีปรองดองกันไม่ทะเลาะกัน เป็นผู้ที่มีปัญญาพิจารณาไตร่ตรอง เพราะเห็นโทษของการทะเลาะวิวาท ว่าเป็นโทษทำให้เกิดความทุกข์เกิดความเดือดร้อนเกิดความเสียหายตามมามากมาย เรียกว่า คู่ที่ทะเลาะวิวาทกันนั้น ก็มีแต่ ความหายนะ แต่ถ้าสามัคคีกันปรองดองกัน เสริมคุณความดีให้แก่กัน อย่างนี้ จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีปัญญา ประกอบไปด้วยศีลด้วยธรรม คือไม่มีปัญญาในทางโลกอย่างเดียวแต่มีศีลมีธรรม เพราะไตร่ตรองเห็นโทษ ของการทะเลาะวิวาท พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตักเตือนได้ทรงเตือน ว่าการทะเลาะวิวาทนั้น จะระงับได้ ก็เพราะใช้ปัญญาไตร่ตรอง มองให้เห็นโทษ ของการทะเลาะวิวาท แล้วมองให้เห็นประโยชน์ของการ มีความรู้รักสามัคคี ว่าอันไหน จะดีไม่ดีอย่างไร จริงๆแล้วก็มองเห็นมองออก รู้กันอยู่ทุกคน ว่าสามัคคีนั้นทำให้เกิดความสุข แต่การทะเลาะวิวาทแตกแยกทำให้เกิดความทุกข์ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็อยู่ที่จิตใจ คือทำใจไม่ได้ เมื่อได้รู้ได้รับ ข่าวได้ฟังข่าวรับรู้เรื่องอะไรต่างๆ ใจก็เอ็นเอียง ไปในเรื่องนั้นเรื่องนี้ หรือว่าต่อต้านเรื่องนั้นเรื่องนี้ นี่คือความ ที่ว่า ขาดธรรมะจิตใจไม่มั่นคง เอ็นเอียง เรียกว่าคนโลเล ไม่แน่นอน จริงๆแล้วตรงนี้แหละ ท่านสอนให้ฝึกตนเอง ทำจิตใจให้หนักแน่น ฟังแล้วก็เรียกว่าฟังอย่างมีเหตุมีผล ว่าเหตุดีผลต้องดี คือฟังด้วยดี ก็ย่อมได้ปัญญา นี้เรียกว่าปัญญานั้นเกิดจากการฟัง คือฟังแล้ววิเคราะห์ วิจัยวิจารณ์ฉุกคิด หาเหตุหาผลให้ได้ ว่าเรื่องอย่างนี้ แม้เราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม บางทีบางเรื่อง แต่ถ้าระงับดับอารมณ์ได้ ไม่โกรธ ไม่ผูกโกรธ แม้จะรู้สึกว่า อารมณ์ไม่ดี ไม่พอใจในตอนแรก แต่พยายามระงับดับอารมณ์ ความโกรธให้เบาบางลงให้เร็วที่สุด จะได้ทำตนให้เป็นคนที่ หนักแน่นได้
ท่านสาธุชนทั้งหลาย บรรยายธรรมะมาในช่วงนี้เวลาก็หมดแล้ว สุดท้ายนี้ก็ขออำนวยพรให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ทุกท่านทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร